สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพ็ญพิชาจอมแก้ว ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบแปด วันนี้ดิฉันจะมาทำการทดลองเรื่องปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ เราเคยสงสัยกันไหมคะว่าเมื่อรถพยาบาลวิ่งมาหาเรา แล้วเมื่อรถพยาบาลวิ่งผ่านเราไปแล้ว ทำไมเสียงนั้นถึงแตกต่างกัน เรามาทดลองและหาคำตอบกันได้เลยค่ะ ทดลองที่สอง ผู้สังเกตการณ์เคลื่อนที่แหล่งกำเนิดเสียงหยุดนิ่ง ลองมาฟังเสียงกันได้เลยค่ะ ทดลองที่สาม ผู้สังเกตการณ์เคลื่อนที่แหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ ลองมาฟังเสียงกันได้เลยค่ะ นี่คือการทดลองทั้งหมด เราลองมาฟังกันดูว่าทำไมเสียงถึงแตกต่างกันและเกิดขึ้นได้อย่างไร
แหล่งกำเนิดเสียงให้เสียงออกมา ความยาวคลื่นทุกด้านเท่ากัน เมื่อแหล่งกำเนิดคลื่นเสียงอยู่นิ่ง ความยาวคลื่นด้านหน้าและด้านหลังไม่เท่ากัน เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ ปรากฏการณ์นี้เราจะได้ยินเสียงความถี่ผิดไปจากที่แหล่งกำเนิดให้ออกมา ทั้ง ๆ ที่แหล่งกำเนิดเสียงให้เสียงความถี่เท่าเดิม เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ที่เกิดขึ้นเราสามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า กรณี คือ กรณีที่หนึ่ง หากแหล่งกำเนิดเสียงพุ่งเข้าหาผู้ฟังที่อยู่นิ่ง ทำให้ผู้ฟังได้ยินความยาวคลื่นของเสียงลดลง ส่วนความถี่ของเสียงเพิ่มขึ้น ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่แหลมกว่าปกติ กรณีที่สอง หากแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนห่างออกจากผู้ฟังที่อยู่นิ่ง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงความยาวคลื่นมากขึ้น ความถี่ของเสียงลดลง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่ทุ้มกว่าปกติ กรณีที่สาม หากผู้ฟังเคลื่อนห่างออกไปจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่นิ่ง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงความยาวคลื่นของเสียงมากขึ้น ความถี่ของเสียงลดลง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่ทุ้มกว่าปกติ กรณีที่สี่ หากผู้ฟังเคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่นิ่ง เสียงที่ผู้ฟังได้ยินจะมีความยาวคลื่นของเสียงลดลง ความถี่ของเสียงมากขึ้น ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่แหลมกว่าปกติ กรณีที่ห้า หากแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่เข้าหาผู้ฟังที่กำลังเคลื่อนที่ หากความเร็วแหล่งกำเนิดเสียงมากกว่าผู้ฟัง เสียงที่มาถึงผู้ฟังจะถูกกดดันเข้า ทำให้ความยาวคลื่นของเสียงลดลง ความถี่ของเสียงมากขึ้น ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่แหลมกว่าปกติ หากความเร็วแหล่งกำเนิดเสียงน้อยกว่าผู้ฟัง เสียงที่มาถึงผู้ฟังจะถูกลากออก ทำให้ความยาวคลื่นของเสียงเพิ่มขึ้น ความถี่ของเสียงลดลง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงที่ทุ้มกว่าปกติ นี่ค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้เราได้ยินเสียงที่แตกต่างกัน หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดไป ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ